ก่อน สวัสดีครับ สำหรับไลฟ์นี้ก็อยู่ที่เขาใหญ่ครับ ผาตรอมใจก็ไม่รู้ว่าทำไมเขาชื่อผาตรอมใจนะครับเนี่ยครับบรรยากาศ เป็นเขตทหารนะครับ ก็จะมีทหารมา ขายกาแฟข้าวไข่เจียวอยู่ในนี้ แล้วก็มาม่า ง่ายๆกินง่ายๆ ข้าว ไข่2ใบครับ 40อันนี้60
Sometimes it sounds like you're just like not Yeah, like I think it's like the way you say it maybe where you're like, I don't eat it. And it's like, oh, so this doesn't seem good enough for him to care that he wants to eat here, so what time he can eat here. You know what I mean? It's like it is just like this unsecure and you're thinking and you're like, I don't care. And it's like, he probably doesn't feel strongly about eating here, so we're
I don't feel ทำอะไรครับ ทาสีแล้วครับ อ๋อทานข้าวแล้วทาสีผมนึกว่าทาสี
ลุงก็นึกว่าทาสีลง
นี่มองเห็นหมดนะนครนายกเห็นหมดนะ
ครับกินข้าวนะครับ
ไม่ขอบพระคุณครับทานแล้วครับ ทานมาม่า
อ๋อ
มาม่าแก้วเท่าไหร่ครับอยู่นี่
20ครับ
อ๋อคือเขาก็ขายไม่แพงเด้
ไม่แพงครับไม่แพง สบายสบาย
แต่ราคาก็ไม่ขาย ราคาไม่แพง
โอ้โหนี่ ไปหลายที่แล้วถ่ายรูปถ่ายอะไรมาไป น้ำตก
ไปที่ไหนมาบ้างครับ
น้ำตกเหตุวัด แล้วก็ไป
เออ ผมจะถามน้ำตกเหวสุวัตนี่ ต้องเลยนี่ไปทางนี้ใช่ไหม
ครับผมครับ
มันสวยไหม
สวยฮะ
เหรอ
แล้วแต่ว่าช่องมีช่องเขาปิด ว่าคนชอบลงไปแล้วมันแรงน้ำแรง
อ๋อ
ไปตายก็
เดินเดินลงไปลึกไหม
เลยปิด ไม่ได้ครับ ถ้าผมถามป่าไม้เขาบอกว่าประมาณ ลงไปก็100 เมตรอะ
เหรอ
แต่เราไม่ไปลงขนาดนั้นเรา
ลงแค่ดูน้ำตก
แค่นี้ลงไปแค่
ดูน้ำตก
15 เมตรอะไรเงี้ยลงไปดูน้ำตกมันชัดเจนนะชัดเจน แต่3-4ที่ไป
ผมขึ้นทางด้านโน้น
ครับ
แสดงว่าขึ้นทางด้านนี้ดิ
ครับผม
ขึ้นทางอันนี้ขึ้นทางอำเภอไหนมา
ผมมาจาก หนอง
หมวกเหล็กเขาเขียว
อย่างหนองย่างเสือหนองย่างเสือ วังน้ำเขียวเอ้ยเนี่ยไม่ใช่ เจ็ดสาวน้อย
โอ้
เออ
ทางน้ำตกเจ็ดสาวน้อยขึ้นมาช่อง
เออ เออฮะ
แถวหมวกเหล็ก
อ๋อหมวกเหล็ก
ครับ ครับใช่ มาพักกับเพื่อนเพื่อนก็บอกงั้นมาเที่ยวดูก่อนมาเที่ยวตรงนี้เลย
โอ้ดีมีเพื่อนเที่ยว
อ่า ก็แก่แล้วเกษียณแล้วอะ
อืม ไม่เหมือนพวกผมเที่ยวคนเดียว
เออก็ทำงานทานโทษทำงานอะไรครับ
ผมทำงานอิสระครับ
อ๋อ
ทำของตัวเอง
อืมอันนี้เป็นทหารนี่ครับ
ไม่ครับผมทำงานเป็นรปภอยู่ในกรุงเทพ
อ๋อไม่เป็นไร ผมก็เอาเป็นข้าราชการตำรวจก็
ครับ
<coughs> ลาออกมาแล้วไม่เอาแล้ว
อืม
ได้
อ๋อ
ผู้กำกับแล้วลาออกเลย
เกษียณหรือลาออกครับ
อืม
ลาออก4 ปี
อ๋ออีก4 ปีออกก่อนใช่ไหม
เออพอผมเข้าวังแล้วผมไม่มีใครเลี้ยงลูก
อืม
อ๋อ
วังราชการเนี่ย
อุ้ยเสียดายเนาะ
ไม่มีใครเลี้ยงลูกได้ผู้กำกับแล้วได้พันเอกแล้วลาออก
อ๋อ ครับ
อยู่4 ปีก็ได้ผู้การนะได้พลตรีแล้วผมไม่เอา
อืม
เหรอ
ห่วงลูกไม่เอา
ไอ้อันนี้ถามเอาความรู้นะครับอย่างเราลาออกอย่างนี้
เออ
retire ได้บำนาญเดือนเท่าไหร่
ได้บำนาญเดือนก็ตก30,000 กว่าบาท
อ๋อ
30,000 กว่าบาท
จะได้ความรู้ไว้เนาะ
ครับ
เพราะเราไม่ได้อยู่สายนี้จะได้รู้โน่นนี่ยังไง
เออ แฟนเขาก็อยู่ไปรูปที่ดินเขาก็ลาออกเหมือนกัน
อืม
ก็เงินเดือนเท่าๆกันใกล้เคียงกันเนี่ย
อืม ก็เหลือกินแล้ว60,000กว่า
<laughs> ลูกคนเดียวก็ให้เป็นตำรวจไม่เอามันเห็นพ่อเข้าวังบ่อยๆมัน
อืม เหรอ
ไม่ใช่สนุกอ่ะ
อืม
อึดอัด
ไม่สนุกกดดันใช่ไหม
โอ้
อึดอัด
เจ้าประคุณ
ใช่เรามองว่าสบายคนที่เขาเข้าไปสัมผัสมันยาก
ผมรอด ผมรอดตายมา 3-4 เที่ยว
<chuckles>
คอขาดแล้วแต่รอด
อืม
ผมเลยไม่เอาอีกแล้ว
อืม
อืม
ถึงจังหวะใกล้นั้นก็ออกลาออกดีกว่าเนาะส่วนมากเห็นก็มีแต่ลาออกทั้งนั้น
เอาออกนะ เอา
ถ้าพอกินแล้วก็ไปเรื่อย
โชคดีเขาไม่เชือดผมนะ
อืม
ผมไม่จัดรถนำกระบวนนะ
ๆแล้ว
โชคดี
ฮะแต่ เขายังไงไม่รู้เขาก็เลย5 คนโดนหมดแต่ว่าผมหลุดออกมาได้
อืม
เวลามันก้ำกึ่งเลย
ครับ
ผมเลย
อ้าวแล้วห้าคนนี้โดนยังไง
โดนไปอยู่ใต้ฮะ
อืมสั่งลงใต้เลย
ไป อยู่แนวเลย
อืม
แต่ผมเลย ผมไม่โดน ดวงดีไม่โดนก็เลยคิดลาออกเลย
อืม
ไม่เอาละ อันตราย
อืม
ลาออกได้กี่ปีแล้วครับ
15ฮะ
15
เฮ้ยเดี๋ยว51ขอโทษที
ห้าหนึ่ง
51 เข้า
<chuckles>
ให้
15ออก51
อ๋อออก 51
อยู่จนเกษียณก็
ออก51
นายพลได้เนาะ
ผมเหลือ 4 ปีก็2 ปีก็ขึ้นครองยศได้แล้วเพราะว่า
อืม ครับ
อืม
ผู้การเขาบอกออกทำไมมานั่งแทนนี่ ผมเลยบอกไม่เอาแล้วผมไม่เอาแล้ว กลับบ้านไม่ได้
อืม
นอนในมหาดไทย
เอาแล้วอย่างผอระดับC9หรือC11นะสูงสุดคือ C อะไรนะครับ
ก็เป็น
ราชการ
ราชการก็เป็นหัวหน้าระดับหัวหน้าครับ
C9หรือ C ไหนสูงสุด
เป็นผู้กำกับเนี่ย9อ่ะ10มันก็เป็นต้องรองอธิบดีตำรวจอะไรไป
ขออาจารย์ข้างบ้านผมนี่แกเป็นผู้อำนวย การโรงเรียนแกเกษียณ เห็นบอกได้กินบำนาญตั้ง7-8 หมื่น90,000เลย
สวัสดีครับสิบตำรวจโทอเนกมาก
ซีไหน
เป็นได้ฮะ
บริบูรณ์สวัสดีครับ
อืม
ก็เลยไม่เอาแล้ว อยู่บ้านดีกว่าไม่เอาแล้ว
อืมก็พอแล้วก็อยู่
เมียก็เห็นออกก็เลยออกด้วย
เดี๋ยวผมหมดหนี้ปีนี้ผมก็ bye bye เหมือนกันแหละ
ไม่เอาแล้วครับไม่เอา
ผมคิดหาทางลงแล้ว
<laughs>
อืม
ไม่เอา นี่ก็ ซื้อที่ไว้ต่างจังหวัดเหมือนกันขายแล้วไม่เอาแล้วแก่ไม่ไปไม่ไหว
มันคง จะหมดปีนี้แล้วแหละ
อืม
ไม่ไหว
ทำอะไรไม่ไหวแล้วเนาะ
ไม่ไหวครับ ไม่ยอมรับสภาพแล้วนะ
ซื้อไว้ที่ไหนครับ
อุทัยธานี
อืม
ที่เมื่อกี้ก็โทรในรถก็บอกว่า เขาเริ่มมาดูกันแล้วแล้วก็เอาแผนที่ไปแล้วแล้วเอาหลังโฉนดไปก็คงจะซื้อ
อืม
ตอนนั้นเป็นร้อยตรีร้อยโทก็ซื้อไว้
ครับ
ได้20,000ตอนนี้ไร่มัน400,000นะ
ตอนซื้อไว้ไร่ละ20,000
20,000
โอ้โฮตอนนี้ก็เป็นแสนแล้ว
16 ไร่กว่าก็ไปแล้วไม่เอาแล้ว
โอ้
อืม16ไร่
พอแล้วไม่เอา
16 ไร่ไร่ละ20,000ถูกมากเลยเนาะ
20,000ถูกฮะตอนนั้น
ครับถูกมาก
ที่มันหลุดจากสหกรณ์นะ
<laughs>
หลุดจากสหกรณ์แล้ว ผมไปพอดีเพื่อนเขาบอก ที่หลุดมาเอาไหม
12 2เป็น 24 240,000
เอา บอกเอา พา มาคณะมากินข้าวไข่เจียว ก็ สบายใจก็ออกไป
อืม
อยู่บ้าน ดูแลลูกดูแลบ้านไปเพราะคนเดียว ให้เป็นตำรวจก็ไม่เอาทหารก็ไม่เอา
อืม
อ๋อ
ทำงานบริษัทปล่อยไม่ว่ากัน
เอาที่เขาสบายใจเหรอครับ
เด็กสมัยนี้ก็ไม่เอาทำไง คิดว่ามีอะไรก็คงจะต้องปล่อยหมดแล้วเพราะว่า <laughs> แก่แล้วไปไม่ไหวแล้ว
ยังดีนะยังได้เที่ยวตอนแก่อยู่
แปลกว่าต้นคลิปมันคือโฆษณาข้าวโพด บัดมานี่คือจั่งบ่มี ป๊าดเสียงฮอดพุ่น งึดหลาย เสียงไปไกลขนาด
40 บาทกินเกือบบ่เบิด
มาแล้ว2 คน โอ้ แบบเหลือ4 3เลขแบบ ที่
ลืมตอบยังไม่ได้ตอบสิบตำรวจโทอเนกมากบริบูรณ์ที่ไหนครับ ที่ปราจีนบุรีนะครับ ชื่อว่าผา ตรอมใจ เขาใหญ่ครับอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่
มาแต่เราเลย
จะไปแล้ว ให้เอาไอ้อะไรนะ ไปทิ้ง เอาไปทิ้ง
นี่มันจะลบ
ทิ้งตรงร้านไข่เจียวเลยค่ะ
หาที่ทิ้งขยะครับ
2-3 เดือนผมเห็นใน ยูทูบใน TikTok อะไรอยู่ ผมไม่คิดว่าจะได้ ผมไม่รู้เลยแต่ว่าอ๋ออยู่ตรงนี้เหรอ
ตอนนี้อยู่ที่ไหนครับสิบตำรวจโทอเนก ผมก็ นึกว่าผาเดียวดายพอมาเห็นป้ายเอากลายเป็นผาตรอมใจ มันหลายผา วิวก้อนเมฆสวยๆครับ อันนี้เป็นต้นสนภูเขา ฝั่งนั้นก็จะเป็นห้องน้ำ ใส่ตู้หยอด แล้วแต่ศรัทธาตามความคนดูแล บรรยากาศโดยรอบนะครับเนี่ยก็สถานที่ไม่ค่อยใหญ่มากเล็กๆแคบๆกระทัดรัด กาแฟสด60ข้าว40ก็เป็น100ก็ไม่แพงนะครับไม่แพง ราคาปกติ อาจจะถูกกว่าในกรุงเทพอีก
Yeah.
She can take our scraps time.
Yeah, right.
We're already done with the war.
บางทีก็ได้ฟีลของบรรยากาศนะครับ เปลี่ยนบรรยากาศ ถ้ามีโอกาส อย่างเมื่อกี้ก็คุยกับตำรวจเกษียณท่านหนึ่ง ลาออกก่อนอายุ60ตอน เท่าไหร่ อายุ56ท่านบอกว่ารอดมาได้ก็บุญแล้ว เกือบตายไป 3-4 รอบ อยู่ก็กดดันก็เลยแบบ ลาออกกินเขาเรียกอะไรนะบำนาญเหรอ เดือนละ 30,000 นี่ก็กินแบบสบายเลยนะ เดือน 30,000 ทรัพย์สินก็ไม่ต้องมีมากตายไปก็เอาไปด้วยไม่ได้บอกงี้นะ ปัจจุบันนี้ก็มีหมดแล้ว ก็คือเที่ยว แบบธรรมชาตินะครับเที่ยวแบบดูธรรมชาติไปเรื่อยเปื่อย บางทีจะแหกปากพูดเสียงดังมันก็ไม่ได้ครับมันเป็นที่สาธารณะเพราะว่าคนเยอะนะครับ ก็เลยต้องออกมาห่างๆ เพราะว่าที่นั่งกินข้าวเมื่อกี้คนมันเบียดเสียดกัน คนเยอะอยู่เพราะว่าเป็นตอนเที่ยงตอนนี้ตอนเที่ยงคนเริ่มหากินข้าวกันแล้ว วิวหน้าผานี้ก็ไม่ค่อยกว้างเท่าไหร่นะครับแคบๆแคบๆไม่เหมือนที่ชัยภูมิ ชัยภูมินั้นวิวจะกว้างมากไม่ว่าจะเป็นผาหัวนาค หรือว่าม่องเบิ่งตะเวน ที่ชัยภูมิ ใกล้ๆกับ น้ำตกตาดโตนโซนเดียวกันแถวนั้นมันจะภูเขาลูกเดียวกันมันจะเป็นที่เที่ยวมีก็แล้วก็มีอะไรนะ ผาหำหดที่ชัยภูมิโซนเดียวกันหมด เขาใหญ่นี่ก็จะอยู่โซนฝั่งปราจีนบุรีนะครับตรงนี้ไม่ใช่โคราชนะครับ ถ้าโซนโคราชเนี่ยก็จะเป็นทางเขาเขียวก็ไม่ใช่ วังน้ำเขียว อันนี้ฝั่งปราจีนบุรีจากรังสิตมาก็2 ชั่วโมงประมาณนั้นนะ ถ้าไปโคราชนี่อาจจะ3 ชั่วโมงไกลกว่าประมาณชั่วโมงหนึ่ง อันนี้มันเลย จากรังสิตมาน่าจะประมาณไม่ถึง200 โลนะครับใกล้ๆ เห็นป้ายระยะทางแล้วก็อ้าวมันไม่ไกลนี่ใกล้ๆเอง เลยเขื่อนขุนด่านปราการชลมาหน่อยหนึ่ง สำหรับไลฟ์นี้ก็ 20 นาทีแล้วนะครับสมควรแก่เวลาก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับไม่ว่าจะเป็นชมอยู่ขณะนี้หรือว่า ติดตามชมย้อนหลังให้นะครับ ก็เปิดโฆษณาทิ้งไว้ให้หน่อยนะครับเป็นกำลังใจขอบคุณมากนะครับ เพราะว่าถ้าไม่มีใครเปิดโฆษณาทิ้งไว้ให้ก็ไม่ได้อะไรครับ <laughs> ได้อยู่กับโฆษณา ถ้าบางคลิปไม่มีโฆษณาเลยก็ไม่ได้อะไร สวัสดีครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ